โอ้โหตามหาเนื้อคู่มาให้จนได้ครับกับเจ้า อิเล็กต้า ร็อคสตาร์ ครับนี่สายอัดชะโดสายตีช่อนนะครับไม่ควรพลาดครับตัวนี้นี่สุดยอดคันตีเหยื่อปลอมเลยครับจากค่ายอิเล็กต้านะครับ blank เป็น hyper carbon ครับ โคตรเดือดโคตรเดือดความยาว6ฟุต8ต่อโคนครับ action แน่นๆ action แน่นๆครับใครต้องการคันแบบเด้งๆดีดๆตีไกลๆ power lift สูงๆนะครับจัดตัวนี้ได้เลยครับกับเจ้า ร็อคสตาร์ นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับจับคู่กับเจ้า BISON X ครับสีดำทองนะครับเรียกได้ว่าเกิดมาคู่กันจริงๆครับตัวนี้นะครับนี่ดีไซน์แบบเรียบหรูดูแพงนะครับเรียบหรูดูแพงครับชุดนี้ 3,000 มีทอนนะครับ3,000 มีทอนแน่นอนครับเรามาเริ่มจากคันก่อนเลยนะครับคันนะครับจะเป็นคัน6ฟุต8ต่อโคนนะครับมี2 weight ครับ87กับ10 20นะครับและดูความเด้งดูความเด้งผมบอกได้เลยว่าโคตรเด้งโคตรตึงนะครับใครที่จะเอาไปปั่นบัตรเบส นะครับปั่นบัตรเบสปั่นกบขาเตะนะครับตีกบยางหรือว่าจะไปงัดเก๋านะครับงัดไอ ช่อนทะเลนะครับช่วงนี้วานิดานี่มาแรงมากครับก็จัดชุดนี้ได้เลยครับตีไกลงัดโหดนะครับคู่กับรอก BISON X ครับ10ลูกปืน นะครับ10ลูกปืนครับ body เป็น full อลูมิเนียมนะครับแข็งแรงทนทานนะครับออกแบบมาให้สู้เกมใหญ่ พลังเบรกนะครับอยู่ที่8กิโลครับระบบหน่วงแม่เหล็กตีง่ายไม่ต้องกลัวฟู่ครับ ชุดนี้นะครับนี่ผมลองคิดคร่าวๆแล้วครบชุดพร้อมส่งเนี่ยมันอยู่ 2,730 บาทนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวจัดโปรให้ครับเอาไปเลย 2,590 บาทพอครับ 2,590 บาทครับได้ชุดหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับก็เหลือไม่เยอะครับเหลือไม่เยอะใครสนใจชุดล่าชะโดนะครับในงบไม่แพงนะครับแล้วก็ดีไซน์แบบเท่ๆนะครับตรงคอนเซปต์ครับร้านหทัยใช้ดีอย่างเดียวไม่ได้นะครับมันต้องเท่ด้วยนะครับมันต้องเท่ด้วยนะครับ blank เป็น hyper carbon ทั้งเส้นทั้งเส้นนะครับ guide ซิกทรงเคหล่อๆหล่อๆนะครับ เขาเรียกว่าชุดเดียวจบเลยนะชุดเดียวจบเลยใครสนใจก็ทัก inbox ด่วนๆนะครับผม